โอ้ฝนตกเห็ดเหลืองก็ออกเหาป่าก็ออกนี่จ้า เหลืองฉ่ำมากเลยเพราะว่าฝนตกได้น้ำนะคะอุ้ยอุ้ยขาดขาด นี่นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ แล้วก็กำลังขึ้น แบบนี้เราก็ต้องตัดเลยอู้ทุกคนดูสิเหลืองฉ่ำมากเลย อุ้ยมันดีต่อใจ เนี่ยแหละเห็ดเหลือง สมชื่อว่าเห็ดเหลืองนี่ เหลืองจริงๆนี่ค่ะ นี่ แล้วก็ดอกเล็ก นี่ น่ารักมากดูค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วแดดออกเอ้ยฝนตกฝนตกแบบนี้อยู่บ้านไม่ได้จ้ะเลิกงานก็ตรงดิ่งเข้ามาในป่าเลยนะคะตอนนี้ เห็ดก็ออก ฝนก็ตกเห่าป่าก็มาอย่างที่ได้ยินนะคะคือเริ่มที่จะมีเห่าป่า นั่นแหละทุกคนเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา เก็บเห็ดกันแต่ว่าเห็ดผึ้งหวานจะออกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ป่ะเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ ปีก็ไม่แน่ใจไงทุกคนแต่คือคิดว่ามันน่าจะออกแล้วว่า แต่ที่แน่ๆเห็ดหัวไม้ขีดอะเห็ดตะมุตะมิก็คือเห็ดผึ้งขาลายนะออกไปแล้วนะคะที่ลงคลิปให้ดูกันไปชอบกันหรือเปล่าทุกคนคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคือบีก็รอตอนแรกนึกว่าจะไม่ออกทุกคนที่ไหนได้อ้าวน้องออกช้าอะไรประมาณนี้แต่ก็ออกนะ ไปจ้า โอ้โหทำไมมันมืดอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวนะอันนั้นคือเห็ดอะไรทุกคนตรงเนี้ยแหละป่าตรงเนี้ยที่บีมาเก็บทีไรแล้วหลายคนก็บอกตาลายมันจะตาไม่ลายได้ไงล่ะคะก็ดูสิป่า <laughs> กล้องชัดมากนะแล้วก็บีก็พยายามเดินช้าๆแต่คือป่ามันเป็นแบบเนี้ยทุกคนพื้นป่าเขาเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยจะตาลายหน่อยเพราะใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยอะไรเนี่ย คือใหญ่มากโอ้โหทุกคนเท่ากับแขนบีเลยอะ ดูค่ะ ดูขาเห็ด อันนี้คือเห็ดฮาเปโรนะคะ อู้ไอเดี๋ยวนี้จะตัดให้ดูเลยอุ้ยสวยมากเลยทุกคน สวยสวย ฮาเปโร คือมันคือเห็ดน้ำหมากดูทากน่ารักมากเลยตัวนิดเดียว นี่ อย่ามีหนอนอ้าว <laughs> โอนโตโอนโตก็คือเป็นโพรงนะคะภาษาฟิน อ้าวถุงมือก็ตด เดี๋ยวบีเอาดอก ไป คงออกแล้วมั้งเนี่ยเอาแค่ดอกไปอบก็พอ นี่ค่ะ โอ้อันนี้คือผ่านไม่ได้ทุกคนสวยมากเลยดูขาเขา ดูค่ะโอ้โหอุ้ยแต่ว่า กลวงอ่ะ ทุกคนจ๋าที่ออกอ่ะก็คงจะเป็นเนี่ยแหละเห็ดดำ เนี่ยค่ะเห็ดดำก็โตประมาณนี้แหละ นี่ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันมีดู ตรงดอกเขาอะมีความแห้งแล้วก็โตขึ้นมาแล้วก็ อ๋อยังไม่เอาหรอกตรงเนี้ย เอาแค่นี้ก็พอ หลายคนก็ถามว่าเห็ดดำออกยังก็เนี่ยค่ะมันเพิ่งจะเริ่มออกเนาะเอา มันเพิ่งจะเริ่มออกค่ะเนี่ยต้องรอให้มันโตอีกนิดนึงอะแล้วก็จะเก็บมันมากอันนี้คือในภาษาฟินเขาจะเรียกว่าซุปปิโลวาเวโรซุปปิโลวาเวโรนะคะเนี่ยแหละเห็ดดำที่เราเรียกกัน อันนี้ก็จะมีต่างชนิดไปน่าจะเป็น3ชนิดมั้งที่แตกต่างจะเป็นรุ่นแบบนี้แล้วก็รุ่นขาสีส้มแล้วก็รุ่นดอกนะคะสีน้ำตาลแบบแห้งๆหน่อยอ่ะแต่มันไม่แห้ง ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นเห็ด3ดาวเหมือนกันกินอร่อยทำอะไรก็อร่อยห่อหมกยิ่งอร่อยทุกคนราดหน้ายิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลย ไป แล้วก็นี่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันเพิ่งจะเริ่มออกอะเนาะ ก็จะมีความแบบ อันนี้คือมือเราโดนได้แล้วมันก็จะโตนะคะ ถ้ามือเราโดนอย่างเงี้ยเพราะบางคนกลัวไงว่ามันจะขึ้นราหรือเปล่าไอเห็ดตัวเนี้ยไม่เป็นไรค่ะนี่เดี๋ยวบีขอเก็บนี่ก่อนแล้วค่อยตัดอีกทีนึงเนาะ ดูถ้าเล็กจัดแบบเนี้ยก็เอาไปเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไปอบอะทุกคน แหมเหลือยังกะเขาเรียกว่าอะไรเอาอีกแล้วโอ้ เข็ม มันจะเล็กมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พอ ไป เนี่ยตรงเนี้ยที่พี่เคยเก็บอะใช่หมดเลยแต่ว่ามันเล็กมากๆเลยทุกคน บางป่าก็โตแล้วบางป่าก็เล็กนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ถึงหน้าที่มันควรจะออกอะทุกคนแต่คือแบบทุกอย่างปีนี้คือแบบเร็วมาก ไป นี่ดูทุกคนน่าสงสารเนาะ เห็นไหมขาดน้ำดูค่ะเนี่ยเป็นกลุ่มเลย ขาดน้ำอ่ะแล้วก็ น้ำมาปุ๊บขึ้นราเลย เช่นเดียวกันกับกลุ่มข้างหน้าค่ะเห็นไหม ซูมให้ดูเนี่ยค่ะเห็นไหม ไป แต่ดูนี่ทุกคนโอ้โหทำไมสวยขนาดนี้ล่ะ อันนี้คือเห็ดฮาเปโรฮาเปโร เห็ดน้ำหมากอ่ะโอ้โหสวยมากเลยดู สวยแบบนี้อ้าว เราก็ต้องตัด รักดีหน่อยจ้าถุงมือจ้านี่ค่ะ ไม่มีหนอนด้วยไป เดี๋ยวทุกคนดูน้องมาหลบอยู่นี่ดูน่ารักมากเลย กระทากน้อยเนี่ย ขอเถอะ ได้อุ้ยอันนี้น่าจะแบบว่าโยนเข้าปากแล้วเคี้ยวเลยเนาะ มันแบบคงจะกรุบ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 ดีอะคือ น่ารักมากเลยไป ดู เห็ดเหลืองรุ่นนี้แหละพี่ติ๊กอยากได้อะ บอกว่าจะเอาไปทำ อะไรอะ เห็ดดอง นี่ สวยงามดูค่ะ โอ้ สวยมากเลย ดูดอกนี้ นกร้องอะไรเอ่ย โอ้โห นี่ น่ารักมาก เหลือง ก็นี่ ไป เจอเห็ดหนังไก่จึงหนึ่งดอก จริงๆไม่ใช่หนึ่งดอกหรอกทุกคนมีอีกอุ้ยอันนี้เดี๋ยวจะขูด ปีเนี้ยเนาะที่บ้านพักร้อนเบียร์บิ๊กไอเก็บดอกอ่อนไปใช่ไหมหลายคนเสียดายไม่เห็นขูด แต่ว่าก็ดีนะคะดอกอ่อนนะ นี่ มันดื้อเนาะก็ยังอยากจะดูกัน อยากให้บีขูด <laughs> แต่บางทีคนเก็บนี้ก็อยากขูดบ้างอะไรเงี้ยแต่คือแบบ ไม่อยากให้ขูดทั้งหมดทุกคนตอนเนี้ยบ้านพักร้อนนะบีไม่ได้ไป4 วันละ ป่านนี้เต็มป่าแล้วมั้งป่านเนี้ย เดี๋ยวต้องไปซะแล้วพรุ่งนี้ นี่ เนี่ยฝนตกมาอีกนี่โอ้โห ได้น้ำแล้วก็ ช่ำๆกันไป นี่ทุกคนเจอน้องนะคะหนึ่งดอกสวยๆ นี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ ไป โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูกะจะเดินออกอีกแล้วดูค่ะเหลืองแบบโอ้โหสวยมากเลยทุกคนสวยแบบ โอ้โหยังกระทอง ยังกระทอง โอ้โห นี่หลายดอกนะเนี่ยในที่เดียวกันนะ เนี่ยค่ะ นี่ ตัดขา นี่ เห็ดเหลืองก็ยังเก็บได้เรื่อยๆทุกคน นู่นจนถึงช่วงเห็ดดำก็ยังมีเห็ดเหลืองออก แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานนะพอหนาวปุ๊บอะก็จะไม่ค่อยออกแล้ว เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะบอบบาง แต่ว่าแล้วนี่ทำไมยังไม่ออกอีกล่ะ <laughs> นี่ทำไมยังไม่ออกอีกอะคนรอก็รอเก็บ คนดูก็รอดู อาจจะเล่นตัวหรือเปล่าปีนี้ไม่ออก เว้นสักปีหนึ่งอะไรประมาณนี้ โอ้คนดู เดี๋ยวฉีกให้ดู ฉ่ำมาก นี่ เอาลงหม้ออบไปเลยจ้ะ นี่เลย เห็ดเหลืองทุกคน สวยมาก ดูพื้นค่ะ แฉะแฉะ อุ้ย นู่นไง นู่นไง นี่ ขาใหญ่ๆ ขาอวบๆ แล้วก็นี่ อันนี้คือรุ่นที่พี่ติ๊กอยากได้ เราก็ต้องเก็บให้พี่ติ๊กทุกคน ขออภัยที่เก็บเล็ก เพราะว่าพี่ติ๊กจะเอาไปทำดองเห็ดอย่างที่บีบอกไป แต่ว่าจะเอาไม่เยอะนะคะ แค่กระปุกเล็กๆอะกระปุกหนึ่ง เอาไว้กินช่วงคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด อุ้ย เห็ดน้ำหมากนะคะ โอ้ ดูดอกนี้สิ โอ้โห ทำไม อ๋อ ได้เฉพาะขา เอ้ย ดอก ได้เฉพาะดอกค่ะ อันนู้นคือแก่แล้วทุกคน ดูค่ะ เห็ดน้ำหมากเยอะมาก โอ้โห ทุกคนดูเจ้าป่า โอ้โห แล้วไปเกิดตอนไหนแล้วเนี่ย แล้วก็มีดอกเดียว อ่ะ ดอกอื่นๆก็รีบตามมานะคะ คือใหญ่จนไม่รู้จะใหญ่ยังไงอะทุกคน ใหญ่ใหญ่ ดูค่ะ โอ้โห ต้องปล่อยไว้เนี่ยแหละ ไป เฮ้ย เดี๋ยว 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 นู่น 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 นี่ดอกหนึ่ง แต่ว่าก็แก่เหมือนกัน อ่ะ ทั้งป่ามีอยู่สองดอกจ้า นี่ เบ้อเร่อเลย โอ้โห ใหญ่มาก อ่ะ ขวา ขวาก็จะเป็นเห็ดน้ำหมากจ้ะ ดอกนี้ เหมือนจะแก่เลย ไหนเห็นไหม โอ้ เต็ม แล้วก็ข้างหน้าค่ะ ไป โอ้ เห็ดน้ำหมาก เยอะมากเลย ดูค่ะ แล้วก็ดอกแบบทุกคนใหญ่ใหญ่ ดูในกล้องอะมันอาจจะไม่ใหญ่นะ แต่ของจริง <laughs> บึกมากเลย นี่นะคะ แต่ดอกเนี้ยน่าจะได้ นู่น แล้วก็ดูดอกนู้น โอ้ เยอะเยอะ เราน่าจะได้ดอกนี้แค่ดอกเดียวไหม โอ้โห อุ้ย สวย ป่า เอา มียุงหนึ่งตัว อ้าว ได้ คนเห็ดน้ำหมาก โอ้ นั่นก็เห็ดน้ำหมาก ที่พี่ผ่านไปนี่คือมันแก่นะคะ นี่คือมันแก่ หลายคนยังสงสัยในการเก็บเห็ดของบีทำไมไม่เอาขา ไม่อร่อยเหรอพี่บี คือตัวเองอ่ะชอบดอกมากกว่าไงคนแล้วเห็ดมันก็เยอะ ขามันจะมีความแข็งกว่าบีก็เลยไม่ชอบนะคะ บีก็เลยชอบ ดอกมากกว่าเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เข้าใจแหละว่าเสียดาย แต่ว่า มันเยอะทุกคน <laughs> สวยเลือกได้ นี่ ดู3ดอกนั่นสิ โอ้โห แล้วจะสวยอะไรขนาดนี้ แต่ว่าแก่นะคะเนี่ย นี่มีลูก มีลูก นี่เหรอนี่ นี่ค่ะ น่ารักใช่ แล้วก็นี่ อันนี้แก่ อันนู้นก็แก่ทุกคน อันนี้อ่อน นี่ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ อีก นี่ เนี่ยจ้ะ อ้าว มียุงละ2 เนี่ยเห็นปูดเนี่ย ใช่ไหม ใช่ แต่ว่า โอ้ เต็ม ไม่ถึง ทาก นี่ ทุกคนตรงนี้ดูยาวๆไปเดี๋ยวจะให้ดู เห็ด ดูค่ะ เยอะมากเลย เห็ด นี่ อันนู้นก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ ดูค่ะ เดี๋ยวดูจะ อันนี้ได้เปล่าไม่รู้ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ แก่แล้วทุกคน มันแก่จริงๆเนี่ย ดูค่ะ ดูใกล้ๆนะ นี่แก่แล้ว แล้วก็ ดึงดึงหนุดข้างหน้านู่น เนี่ย อ้าว ยุงตัวนี้เฮ้ย ดูค่ะ เบ้อเร่อเลยเนาะ ใหญ่มากเลยอะ นี่ อันนี้คือ เหาป่า เนี่ยค่ะ เหาป่า แล้วก็ อุ๊ย อันนี้สวยมากเลย ดูค่ะ โอ้โห อยู่ตรงมอส โอ้ย ขึ้นลา โอ้ย เนาะ นานๆจะเจอสวยๆที นี่ ดูค่ะ ดูความฟิน ดู โอ้โห ดูค่ะ 1 ใช่ไหม 2 เดี๋ยว 3 4 นี่ค่ะ <laughs> สวยมากเลยเนาะ แล้วก็เยอะด้วย โอ้ย อ่ะ ลุกขึ้นมา ดูข้างหน้าสิจ๊ะ ดูข้างหน้าสิจ๊ะ ดูค่ะ อันนี้น่าจะได้เนี่ย เนี่ย อู้ เห็นไหม เดี๋ยวดูอันนี้ ได้ปะ ให้ทาย อู้ สี่ดอกสวยมากเลย ได้ ไม่รอด แต่ว่าดอกเนี่ยทุกคน โอ้โห สวยมาก จะบอกว่าสวยมาก เนี่ยค่ะ ขา โอ้โห เบ้อเร่อเลยอะ เดี๋ยวนี้ตัดความขา โอ้โห ดู ทุกสรรพสิ่งออกมาจากขา โอเคไหมล่ะ มันได้ไหมทุกคน ได้ไหม มันออกไปแล้วเนาะ โอเค ได้ ได้ อุ้ย ดอกเบ้อเร่อเลย ยังกับขนมปัง เราก็จะไปต่อไม่รอแล้วดูค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย กลุ่ม โอ้โห เยอะจัดทุกคน เยอะ ดูบีส่องให้ดูเนี่ย เต็มๆเลย มีแต่เห็ด ซ้ายก็เห็ด ขวาก็เห็ด นี่ก็เห็ด นู่นก็เห็ด ดู มีน้องถามว่าพี่บี้เอาเห็ดไปอบอะค่าไฟแพงหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เอาตามตรง เพราะว่าเราจะมีแอปพลิเคชันที่แบบว่าสำหรับดูเนาะว่าวันนี้ค่าไฟเท่าไหร่นู่นนี่นั่นไง แต่โดยรวมก็คือไม่แพงค่ะ อู้ แต่ว่าน่ารักมากเลยดู ดู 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 นี่ค่ะ ก็เราจะจ่ายเป็นปีเท่าไหร่อะ 300 400 ยูโร ก็ประมาณ 15,000 16,000 ก็ต่อปีเนาะ ก็ไม่แพง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ติ๊กก็อนุมัติค่ะ ให้แบบว่าตากไปเลย โอ้โห ให้น้องเถอะเนาะทุกคน ดอกสวยมากเลยนะ แต่น้องคือแบบจองอะ ไป เห็ดขมทุกคน เห็ดขม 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 เดี๋ยวบีรอให้มันออกอีกรอบนึงก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย น่ารักน่ารักแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปดองเหมือนกัน ตามที่ได้บอกไว้อะค่ะ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะทำให้ดู เนี่ย อันนี้คือดอกโตทั้งหมดเลย เห็ดขม เห็ดขมจ้ะ ดู เยอะมากเลย ก็มีคนถามเรื่อยๆเนาะ เห็ดขม บีบอกว่าเห็ดขม ขมแค่ไหนใช่ไหมคะ ก็ขมมากทุกคน <laughs> ต้มสองน้ำแล้วก็ยังขมอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบนี่ก็คือแบบพอดีเลยอะ ใครกินสะเดาได้นี่แบบ ประมาณนั้นเลยทุกคน ดูค่ะ โอ้ สวยมากเลย ดูนู่น โอ้ สวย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  อันนี้เนี่ยเป็นดอกตูม ดอกเล็กอะ เอาไม่ได้ โอ้ เน่า ดูดอกนี้สิ โอ้โห สวยมากเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ลูก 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 เห็นลูกเห็ดปุ๊บเราก็ต้องลุย อุ้ย น่ารักมากทุกคน แต่ว่าดอกเนี้ย ขา อู้ ดู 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 ยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ย มันกลวงข้างในไงทุกคน หนอนกิน ทุกคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยบีกำลังตามหาเห็ดอะไร <laughs> แน่นอนแน่นอนเลยเห็ดผึ้งหวานใช่ไหม อันที่สองก็คือเห็ดมะนาวทุกคน หลังจากที่ได้กินไปคลิปนั้นอะทุกคนท้องก็ไม่ปวดจ้ะ แล้วก็มันอร่อยมากๆจริงๆ คือมันโดนอะมันโดนอะเออ เราก็ต้องหาเห็ดมะนาวต่อไป แต่ว่ามันจะไม่ออกเยอะสิทุกคน มันออกปะปลายอะเสียดายมากๆเลย ทุกคนดูนี้ น่ารักเวอร์ คือเอาจริงแค่ความเห็นมอสอะก็สดชื่นแล้วเอาจริงใช่ไหม ใครคิดแบบเดียวกันบ้างดูค่ะ น่ารักมากเลย มอสอะนี่ขอหักดูจ้ะ เดี๋ยวจะตัดนี้สิอ้าวได้ อู้ เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไอเหลืองตัวเนี้ย มันก็อร่อยกว่าไอตัวแดงอะเนาะ มันก็เลยจะชอบเป็นพิเศษ สังเกตไหมว่าทุกคนไอเห็ดไอตัวเนี้ย เหลืองเนี่ย น้ำหมากเหลืองเนี่ย พอไอ้นี่มันกินไปมันจะดำแบบนี้ แต่สำหรับไอตัวดอกสีเนี้ยหนอนขาวจะเข้ามากิน จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย แน่นอนขาวชอบ อันนี้จะเป็นหนอนอีกแบบหนึ่งบีคิดว่า ไป โห อะไรล่ะเนี่ย ทุกคนดู กลุ่มนี้ดูจ้า <gasps> จะไม่ยอมเห็นคนเดียว 6 7 8 9 10 13 14 15 16 17 18 19 20 เกินเบอร์เนาะ มันได้หรือเปล่าล่ะ มันได้หรือเปล่าล่ะ โอ้ ได้ อันเนี้ยขาแดง บางประเทศเขาไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติขมเนาะ หมายถึงว่ามันจะเป็นแบบจี๊ดๆอะเป็นแบบพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่ปลายลิ้นน่ะเขาให้แตะดู แต่ประเทศฟินแลนด์กินได้นะคะ แต่ว่ามันแค่หนึ่งดาวทุกคน มันแค่หนึ่งดาว นี่นะคะ นี่ขาแดงเห็นไหมเดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้ เดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้ นี่นะคะ ดู นี่บีไม่เอาขาขออภัยนะ เนี่ยค่ะ โอ้ครั้งแรกน่ะไส้เดือนนู่นไปนู่นข้างหน้าอีกดูอ๋อเยอะ ดอกเบ้อเร่อเลยดู ทิ้งตัวไปแล้วอะดอกใหญ่มากเลยทุกคนใหญ่ใหญ่ แต่บางทีบีก็เหนื่อยเก็บอะไรที่มันอย่างนั้นอะ เอาเฉพาะดอกเล็กๆอะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยดูค่ะ อันนี้คือเหลืองแก่ แต่ว่าอันเนี้ยได้เปล่า คลิปนี้ถือว่ามาชม วิวทิวทัศน์ในป่าเอาได้ดีเดี๋ยวต้องตัดไปเลยอันนี้ นี่ ชมเห็ด ดู ได้แค่เนี้ย นี่อันนี้ก็ใช่แล้วก็ นู่นน่ะทุกคน เหลืองเหลืองเหลือง เหลือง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  แต่ว่าดอกนั้นอะสวยมากเลยดู เนี่ยสวยสวยสวย ดูค่ะ โอ้ ดู สวยเนาะ โอ้ ไม่ต้องสงสัยเลยจ้ะตัดดอกเยอะๆได้แค่ดอก นี่ ดูทุกคนโดดเดี่ยวผู้เดียวดายจ้ะโดดเดี่ยวผู้เดียวดาย โอ้โหน่ารักมากดู มีความลื่นเพราะว่า ได้น้ำทุกคน <laughs> ยุงจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนล่ะ เพื่อนอยู่นี่ ไม่สิไม่โดดเดี่ยวดูค่ะ แต่ว่าแก่ไปแล้ว แล้วก็นู่น เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเลย แก่ไปแล้ว ทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดไอ้นี้นะคะ ไอ้ตัวเห็ดปุนิกิติดตัดเต เห็ดผึ้งขาลาย เดี๋ยวบีค่อยไปต้องไปตัดที่บ้านอีกทีนึง มีคนถามว่าเห็ดอะที่เก็บไปแล้วไปอบอะได้ล้างหรือเปล่าคะไม่ได้ล้างนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นทุกคนมันไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยแล้วก็ถ้ามันมีแบบว่าดอกมันแห้งใช่ไหมแล้วฝุ่นมันติดทุกคนพอเราไปอบอะมันก็หลุดล่อนออกไปนะคะนั่นแหละ เพราะว่าแล้วก็ตอนที่เราจะเอาไปกินเงี้ยเราต้องไปแช่น้ำก่อนใช่ไหมอย่างน้อย1 ชั่วโมงเงี้ยทุกคนมันก็จะกลับฟื้นตัวขึ้นมาโดนน้ำมันก็หลุดล่อนออกไปอีกเงี้ยแล้วเราก็เอาไปแกงเอาไปต้มมันต้องต้มก่อนอยู่แล้วแหละพูดถึงส่วนมากที่บ้านเราอะนั่นแหละก็ นั่นนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะอีกดอกหนึ่งสวยงาม โอเคถ้างั้นทุกคนบีไปแล้วในคลิปนี้นะคะเหมือนว่าฝนจะตกทุกคนบีต้องรีบกลับบ้านก่อนที่จะเปียกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาวนะคะก็นี่เลยวันนี้มาแบบว่าซอฟๆเนาะ เก็บเพลินๆนะคะหลังจากที่ หยุด อะไรเลิกงานมา โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะทุกคนบ๊ายบาย